สื่อการเรียนประกอบรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หก หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ความสำคัญของระบบการทำงานภายในร่างกาย หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ความสำคัญของระบบการทำงานภายในร่างกาย ตัวชี้วัดข้อที่หนึ่ง อธิบายความสำคัญของระบบสืบพันธุ์ ระบบไหลเวียนเลือด ระบบหายใจที่มีผลต่อสุขภาพการเจริญเติบโตและพัฒนาการ ข้อที่สอง อธิบายวิธีการดูแลรักษาระบบสืบพันธุ์ ระบบไหลเวียนเลือด ระบบหายใจให้ทำงานตามปกติ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องที่สองกันนะคะ เรื่องระบบไหลเวียนโลหิตค่ะ ความสำคัญของระบบไหลเวียนโลหิต ระบบไหลเวียนโลหิตทำหน้าที่ในการลำเลียงขนส่งน้ำ สารอาหาร แก๊สออกซิเจน และสารอาหารไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย เพื่อใช้ในกระบวนการทำงานและการเจริญเติบโตของร่างกาย องค์ประกอบของระบบไหลเวียนโลหิต หัวใจทำหน้าที่ในการสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ภายในหัวใจแบ่งออกเป็นสี่ห้องได้แก่ ห้องบนขวา ห้องบนซ้าย ห้องล่างขวา และก็ห้องล่างซ้าย รูปภาพประกอบของหัวใจ ห้องบนขวา มีลิ้นหัวใจคั่นระหว่างห้องบนขวากับห้องล่างขวา ห้องบนซ้ายก็มีลิ้นหัวใจคั่นระหว่างห้องบนซ้ายและห้องล่างซ้าย โลหิตหรือเลือด มีส่วนประกอบดังนี้ หนึ่ง เม็ดเลือดแดง เป็นเม็ดเลือดที่มีจำนวนมากที่สุด มีเฮโมโกลบินทำให้เลือดมีสีแดง มีหน้าที่รับแก๊สออกซิเจนจากปอดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ และนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กลับไปฟอกที่ปอด สอง เม็ดเลือดขาวมีขนาดใหญ่กว่าเม็ดเลือดแดง ทำหน้าที่กำจัดเชื้อโรค สร้างภูมิต้านทานโรคให้แก่ให้แก่ร่างกาย สาม เกล็ดเลือด มีหน้าที่สำคัญในการช่วยเลือดแข็งตัว หยุดไหลเมื่อเกิดบาดแผล โดยจะรวมตัวกันเป็นก้อนแข็ง ปิดบริเวณหลอดเลือดที่ถูกตัดหรือฉีกขาด ทำให้เลือดหยุดไหล สาม หลอดโลหิตหรือหลอดเลือด มีสามชนิด ดังนี้ หนึ่ง หลอดเลือดแดง เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดดีออกจากหัวใจห้องล่างซ้าย ส่งต่อไปยังเลือดฝอย เพื่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย สอง หลอดเลือดดำ เป็นหลอดเลือดที่รับเลือดเสียจากเส้นเลือดฝอย ที่มาจากส่วนต่างๆของร่างกาย กลับสู่หัวใจห้องบนขวา เพื่อส่งต่อไปฟอกที่ปอด สาม หลอดเลือดฝอย เป็นหลอดเลือดที่มีขนาดเล็กมาก เชื่อมต่อระหว่างหลอดเลือดดำกับหลอดเลือดแดง ทำหน้าที่ลำเลียงเลือดดีที่รับส่งต่อจากหลอดเลือดแดงไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย และรับเลือดเสียที่ร่างกายไม่ต้องการกลับเข้าสู่หลอดเลือดดำ ค่ะ ต่อไปก็มาดูการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ การไหลเวียนโลหิตของหัวใจทั้งสี่ห้องมีดังนี้ หัวใจห้องบนขวาจะรับเลือดเสียจากส่วนต่างๆของร่างกาย จากหลอดเลือดดำส่งต่อไปยังหัวใจห้องล่างขวา หัวใจห้องล่างขวารับเลือดเสียจากหัวใจห้องบนขวาแล้วส่งต่อไปฟอกที่ปอด หัวใจห้องบนซ้ายรับเลือดดีจากปอดแล้วส่งต่อไปห้องหัวใจห้องล่างซ้าย หัวใจห้องล่างซ้ายรับเลือดดีจากหัวใจห้องบนซ้ายแล้วส่งต่อไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ค่ะ วิธีการดูแลรักษาระบบไหลเวียนโลหิตให้ทำงานตามปกตินะคะ หนึ่ง เราต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะกิจกรรมที่เหมาะสมกับสภาพร่างกาย และไม่ควรหักโหม เช่น การออกกำลังกายแบบแอโรบิก จะได้ปริมาณอากาศเข้าสู่ปอดมากขึ้น จึงทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ช่วยบำรุงเลือด เช่น ตับ เครื่องในสัตว์ ไข่แดง ผักใบเขียวต่างๆ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสไขมันสูง เพราะเสี่ยงต่อการเกิดหลอดเลือดอุดตัน สาม ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้ว เพื่อให้เลือดไหลเวียนในร่างกายได้ดี สี่ ปฏิบัติตนด้วยความไม่ประมาท เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่ทำให้เกิดเลือดออกนะคะ ค่ะ ระบบไหลเวียนโลหิตเปรียบเสมือนระบบขนส่งของร่างกายที่ลำเลียงเลือดและสิ่งที่เป็นประโยชน์ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย และดูแลรักษาระบบไหลเวียนโลหิตให้ทำงานเป็นปกติ จะทำให้อวัยวะส่วนอื่นๆของร่างกายทำงานได้ดีด้วย สาม ระบบหายใจ สาม ค่ะ ความสำคัญของระบบหายใจนะคะ ระบบหายใจจะทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สเข้าและออกจากร่างกาย โดยจะหายใจเพื่อรับแก๊สออกซิเจน และหายใจออกเพื่อขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกาย ทำให้เราสามารถทำงานและทำกิจกรรมประจำวันได้เป็นปกติ โดยเฉพาะการทำงานของสมอง หากสมองขาดแก๊สออกซิเจนเพียงไม่กี่นาที สมองจะตายไม่สามารถสั่งการให้ร่างกายทำงานได้นะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูองค์ประกอบของระบบหายใจกันนะคะ ค่ะ องค์ประกอบแรกของระบบหายใจนะคะ หนึ่ง จมูก ทำหน้าที่หายใจเข้าเพื่อนำแก๊สออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย และหายใจออกเพื่อรับก๊าซเพื่อนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกาย ในจมูกจะมีขนจมูกและเยื่อเมือก ทำหน้าที่กรองและดักจับฝุ่นละออง มีเซลล์รับกลิ่นทำให้เราได้รับกลิ่นต่างๆนะคะ องค์ประกอบที่สองนะคะ หลอดหลอดลม เป็นทางผ่านของอากาศเข้าสู่ปอดและดักจับฝุ่นละอองไม่ให้เข้าสู่ปอด สาม ปอดทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์โดยถุงลมเล็กๆมากมายที่มีอยู่ภายในปอดนะคะ อ่า เรามาดูการทำงานของระบบหายใจนะคะ หายใจเข้าผ่านทางจมูก เข้าสู่หลอดลม เข้าสู่ปอด แล้วแลกเปลี่ยนก๊าซนะคะ โดยถุงลมเนี่ยจะเก็บอากาศไว้ แก๊สออกซิเจนซึมออกเข้าสู่กระแสเลือด ผ่านแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ แล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็จะถูกขับออกมา เมื่อเราหายใจออกมาผ่านทางจมูกนะคะ ค่ะจากวงเวียนเมื่อกี้นะคะ อากาศจะผ่านเข้าทางรูจมูก เข้าสู่หลอดลม ขั้วปอด แขนงปอด และถุงลมตามลำดับนะคะ อากาศในถุงลมเนี่ยก็จะแลกเปลี่ยนแก๊สกับหลอดเลือดฝอยที่หุ้มอยู่รอบๆ โดยแก๊สออกซิเจนจากถุงลมเนี่ย เมื่อเราหายใจเข้าไปเนี่ย หลอดเลือดฝอย และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะแพร่จากเส้นเลือดฝอยเข้ามายังถุงลม ซึ่งจะถูกขับออกทางการหายใจอีกต่อออกต่อไปนะคะ วิธีการดูแลรักษาระบบหายใจให้ทำงานตามปกตินะคะ หนึ่ง เราต้องอยู่ในบริเวณที่มีอากาศบริสุทธิ์ หลีกเลี่ยงการอยู่ในบริเวณที่มีฝุ่นละออง หรือให้ใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกเมื่ออยู่บริเวณที่มีฝุ่นควันนะคะ สอง รักษาสุขภาพโดยรับประทานอาหาร ดื่มน้ำ พักผ่อนให้เพียงพอ และออกกำลังกายแบบแอโรบิกอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ครั้งละประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ต่อไปข้อที่สาม เราต้องรักษาอุณหภูมิร่างกายของเราให้อบอุ่นอยู่เสมอนะคะ เมื่อมีอากาศหนาวเราก็ต้องห่มผ้าหรือว่าสวมเสื้อผ้าหนาๆนะคะ สี่ เราควรสวมหน้ากากอนามัยเมื่อตนเองเป็นหวัดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนะคะ ในกรณีที่ผู้อื่นเป็นหวัดเนี่ยเราก็ควรสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการติดเชื้อ ห้า ระมัดระวังไม่ให้บริเวณหน้าอกเนี่ยถูกกระแทกนะคะ การหายใจเป็นกระบวนการสำคัญที่ช่วยเรามีชีวิตและทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกติ ดังนั้นเราจึงควรรักเราจึงควรรู้จักป้องกันแล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งที่มีผลกระทบต่อระบบหายใจ เพื่อการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ค่ะ เมื่อเราเรียนจบหน่วยที่หนึ่งแล้วนะคะ ความสำคัญของระบบภายในร่างกายนะคะ เราก็มาทำแบบทดสอบท้ายหน่วยกันนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ